คุณผู้ชมคะตอนนี้ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเองน้ำลดระดับลงแล้วนะจากในส่วนของอำเภอชาติตระการแล้วก็ในอำเภอนครไทยเนี่ยพอระดับน้ำอยู่ในสภาวะการปกติแล้วเนี่ยอย่างที่บอกพอน้องน้ำไปโคลนความเสียหายขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆก็ยังคงอยู่ทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือสองสามีภรรยาที่ถูกไฟช็อตด้วยนะคะรวมถึงได้มีการทำความสะอาดในพื้นที่ของอำเภอนครไทยด้วยค่ะ พลตำรวจโทขออภัยค่ะพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมคณะได้เดินทางไปในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำป่าเข้าหลากท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนทำให้มีทรัพย์สินภายในบ้านนั้นได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งแล้วก็มีการส่งกำลังพลจิตอาสาชุดเคลื่อนที่เร็วเจตสกีทางน้ำเดลิแต่โชคดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองได้มีการประกาศเสียงตามสายอันนี้สำคัญนะคุณ
ครับผม
เสียงตามสายนะคะแล้วก็รายงานจากทางด้านของส่วนราชการนี่สำคัญนะคุณผู้ชมนะทำให้ลูกบ้านเนี่ยที่มีความเสี่ยงจะถูกน้ำท่วมขนของขึ้นที่สูงไว้ได้ทันทำให้ทรัพย์สินนั้นเสียหายไม่มากนักส่วนพื้นที่ทางการเกษตรเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้นาข้าวถูกน้ำท่วมไปแล้วประมาณ100ไร่นะคะก็ต้องรอตรวจสอบหลังน้ำลดว่าเสียหายหรือไม่รวมทั้งมีการดูแลในด้านของพื้นที่การเกษตรด้านอื่นๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับทางด้านของนายมนชัยวิวัฒนานะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมคณะครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้าน ปากกรองนะครับหมู่ที่ 7 บ้านน้ำพิงและก็หมู่ที่ 5 บ้านนาม่วงตำบลท่าสแกอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจมอบเงินจำนวน 5,000 บาทครับให้แก่ครอบครัวของเด็กชายคุณานนท์พุทธฉิมนะครับอายุ 14 ปีอยู่บ้านเลขที่ 10/2 หมู่ที่ 3 ตำบลชาติตระการซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับโรงเรียนชาติตระการวิทยาหลังจากที่สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนนะครับจากเหตุการณ์ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตขณะช่วยกันขนย้ายข้าวของหนีน้ำท่วมบริเวณใต้ถุนบ้านเมื่อกลางดึกของวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณสะพานบ้านน้ำพิงนะครับหมู่ที่ 7 ตำบลชาติตระการเชื่อมต่อกับหมู่ที่ 5 บ้านนาม่วงตำบลท่าสแกอำเภอชาติตระการเช่นเดียวกันซึ่งถูกน้ำป่าเนี่ยพัดจนพังทลายครับส่งผลให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนเบื้องต้นนะครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยได้มีการนำเครื่องจักรกลเข้าช่วยเคลียร์สิ่งกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับเนื่องจากพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกน้ำป่าพัดจนหักโค่น กีดขวางเส้นทางการจราจรแล้วก็มีดินโคลนจำนวนมากเลยจนไม่สามารถสัญจรไปมาได้พร้อมทั้งให้นำรถผลิตน้ำดื่มสะอาดพร้อมรถสุขาเคลื่อนที่เนี่ยเข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วยส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับตอนนี้เริ่มคลี่คลายมากแล้วหากไม่มีฝนที่ตกลงมาอีกเนี่ยคาดว่าทุกพื้นที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับแต่เนื่องจากฝนที่ตกก็ยังส่งผลดีทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเป็นจำนวนมากปริมาณน้ำในเขื่อนแควน้อยก็อยู่ที่ 673 หรือว่า 72% นะฮะนอกจากนี้เนี่ยพบว่าน้ำจากภาคเหนือเริ่มหลากมาที่จังหวัดสุโขทัยและก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับใน 3-4 วันนี้ก็อาจจะทำให้น้ำในแม่น้ำยมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและก็ส่งผลให้น้ำก็จะเริ่มเข้าทุ่งบางระกำโมเดลแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ยังไงก็ต้องฝากเตือนกันนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่าให้เฝ้าระวังกันนะคะยังไงซะเนี่ยอยากจะให้ดูแลในเรื่องของการระวังเกี่ยวกับน้ำว่ามาแล้วจะท่วมมาแล้วจะเกิดความเดือดร้อนยังไงที่สำคัญที่สุดในเรื่องของสุขภาพน้ำมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมนะมันก็จะมากับเชื้อโรคเพราะไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยนำพาเอาเชื้อโรคมาจากที่ไหนมาบ้างนะคะ
ครับ ครับ ไม่ใช่แค่เชื้อโรคนะสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็มากันในช่วงนี้ด้วย
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคุณนะก็อย่างที่บอกเมื่อเช้าที่ฉันได้พูดไปแล้วล่ะเรื่องของว่าการที่สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาหนีน้ำเขาก็หนีตายเหมือนกันแต่ทีนี้เขาจะหนีตายมาอยู่ร่วมกับเราอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมยังไงก็รักษาสุขภาพแล้วก็หมั่นตรวจตาบ้านเรือนของท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับ